ครับ สวัสดีครับ ผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนหนังสติ๊กนะครับ ตัวนี้โละนะครับ เหลือ 3 ตัวสุดท้ายนะครับ ราคา 1,190 บาทนะครับ ตัวนี้ราคา 1,190 บาทนะครับ ลดไปเลยนะครับ เหลืออยู่ 800 นะครับ 800 รวมส่งนะครับ เนี่ยครับ 800 ส่งให้ฟรีเลยครับ มี 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ปืนหนังสติ๊กยกยิงนะครับ ใช้ให้ยางหนังสติ๊กไป 1 ชุดนะครับ ก็คือ พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ให้ลูกแก้วไปอีก ประมาณ 10-20 ลูกนะครับ ลูกแก้วไปหาซื้อเอาเองนะครับ นี่ครับ 800 นะครับ รวมส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับ เก็บปลายทางให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ 800 รวมส่งปลายทางเลยนะครับ ตัวนี้ใครสนใจนะครับ เหลือ 3 ตัวสุดท้ายนะครับ ใครที่ยังเห็นคลิปนี้อยู่แสดงว่ายังไม่ได้ขายนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ถ้า หมดแล้วผมจะลบคลิปนี้ทิ้งนะครับ เพราะว่า เลิกผลิตแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวยกยิงนะครับ ยกยิงปืนหนังสติ๊กนะครับ ตัวนี้เอาไว้ยิงนกนะครับ ไว้ยิงนกอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้ 2 ช่องทางนี้นะครับ เป็นไกล้มลุกนะครับ ไกล้มลุกมีเซฟนะครับ ตัวนี้ มีเซฟป้องกันการลั่นนะครับ เวลา ที่ร้อยยางนะครับ ยางก็ สวมเข้าไปนะครับ ใส่ร้อยเข้าในรูนี้เลยนะครับ ร้อยแล้วก็มัดแบบหนังสติ๊กเลยนะครับ มัดใส่เบาะนะครับ ใส่หนังรองตรงนี้นะครับ แล้วก็ยืดมา คล้องไว้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็วางลูกแก้วลงให้กลางนะครับ ขยับลูกแก้วออกมาจากเดือย ประมาณ 1 เซนนะครับ เอาวางให้กลางเบาะนะครับ อย่าให้ต่ำอย่าให้สูงนะครับ ให้กลางๆเบาะ นะครับ แล้วก็ยิงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อยากให้มันแรงก็ตัดยางสั้นๆนะครับ อยากยืดง่ายก็ใส่ยางยาวนะครับ ตัวนี้ ตัว รางมันจะเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นงานไม้กระถินเทพานะครับ 800 เท่านั้นนะครับ รวมส่งนะครับ เป็นสแตนเลส ไกสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ งานหนังสติ๊กยกยิงนะครับ ตัวนี้เอาเข้าในรถได้นะครับ ไปยิงนกนะครับ ใส่ลูกแก้วนะครับ ใส่ลูกแก้ว ลูกใหญ่ๆไปเลยนะครับ ใส่ลูกแก้ว ลูกสักเท่านิ้วชี้นะครับ ยิงนกตายแน่นอนครับ ตัวนี้ เพราะว่าผมเคยทำคลิปไว้อยู่นะครับ หลายคลิปอยู่นะครับ คลิปที่เอาไปยิงนกนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ช่องทางการติดต่อฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 800 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นจัดโปรแล้วกันนะครับ ตัวนี้ แจ้งมาด้วยนะครับ ปืนหนังสติ๊กยกยิงนะครับ หนังสติ๊กยกยิง จัดโปรให้เหลือ 800 บาท ตัวที่โละบอกกับแอดมินแบบนี้นะครับ ครับ โละครับ มีแค่ 3 ตัวครับ ฝากไว้ด้วยครับ